ครับผมตอนเย็นนะหลังเลิกงานมาก็ อันนี้มันจะรดน้ำผักเหนื่อยนะอันนี้ก็ อันนี้ยังไม่แก่นะพอดีก็หักก่อนกล้วยไม่สมบูรณ์นะอันนี้ก็เก็บผักชีหอมกลับบ้าน เดี๋ยวจะดูว่ากล้วยไม่สมบูรณ์เป็นอย่างไรนะครับผมทำไมกล้วยถึงใบเหลืองนะแล้วก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละนะ <laughs> อันนี้ผมก็สับเอาไว้ทำปุ๋ยแล้วก็จะจะตักน้ำรดนะ เดี๋ยวตัดภาพเข้าไปข้างในครับผม อืมครับ อันนี้ดูกล้วยกันนะครับผม <laughs> ดูกล้วยเออใช่ อันนี้ปลูกใหม่ยังไม่ขึ้นเลย ก็ซื้อหน่อมาปลูกนะ ผมไม่มีหน่อพันธุ์นะ ผมซื้อหน่อพันธุ์เข้ามา ก็ได้ขายจนชมบ้างนะ ช่วงนี้ได้ขายอยู่สองสองชุดเลยสองท่านช่วยเออมีท่านช่วยซื้อ ได้ซื้อหน่อกล้วย ก็เวลาได้ขายของก็จะมาซื้อหน่อกล้วยหลังจากซื้อยาให้แม่แล้วก็ซื้อกับข้าว กล้วยที่ใบเหลืองแบบนี้ขาดโพแทสเซียมนะโพแทสเซียม ขาดปุ๋ย พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์แคลอ่าพวกนี้ไนโตรเจนนะเราจะได้ไนโตรเจนเราชัดปะเราจะได้ไนโตรเจนจากพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีอ่าปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพนั่นแหละพวกมูลสัตว์นะส่วนมากจะไนโตรเจนจะได้จากขี้วัวค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าใส่กล้วยจะดูสมบูรณ์ อันนี้ใบจะเหลือง ไอ้เหลืองน้อยก็มี ไอ้เหลืองมากโอ้อันนี้ออกเหลืองมากเลยเนี่ย โอ้โห อะไรจะเหลืองได้ขนาดนี้ล่ะ <laughs> โอ้อันนี้ผมว่าไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่รอดไม่รอดเนี่ย อันนี้น่าจะตายพายแล้วนี่ มีต้นตายพายด้วยนะ อืม ไม่รอดแล้วเนี่ย ต้องโค่นแล้ว ต้องโค่นทิ้งแล้ว เดี๋ยวไว้เดี๋ยวติดเชื้อกัน ต้องขุดทิ้งแล้ว ก็ถ้าแบบนี้ตายพายแน่นอนครับผมเนี่ยกล้วยตายพายเนี่ย แน่นอนเราต้องตัดทิ้ง อันนี้ผิดผิดธรรมชาติมาก <laughs> ทำให้เหลืองมากขนาดนั้นเหลืองแบบนี้ก็โอเคว่าไม่อย่างนะ อันนี้เหลืองอ่อยๆ เหลืองสีอ่อยๆนะ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าบางต้นก็จะเอาฟางมากบนะ มีอะไรให้ให้จะได้ดูนี่แหละ ดูสวยเห็นไหมต้นไหนที่เอาฟางมากบพอจะได้จะได้มีปุ๋ยมีอะไรบ้างทำให้ดูดูเขียว สดชื่นสวยงาม ประมาณนี้แหละผมเหนื่อยเรื่องการมาผมไม่ไหวนะโอเค เดี๋ยววันหลังมีอะไรจะพูดให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวจะโคตรตัวนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่เยี่ยมชมนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ